ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมที่ว่าคนส่วนมากจะมาดำน้ำ เดี๋ยวให้ลุงแนะนำนะคะ
เดี๋ยวมาฝั่งนี้เลยครับเดี๋ยว
ว่าอะไรเป็นยังไง
เดี๋ยวเดินมาฝั่งนี้ครับ นี่คือแหล่งน้ำน้ำ นี่คือทางเข้าแหล่งน้ำน้ำ อ่า diving cave diving cave ก็คือดำถ้ำใต้น้ำ นี่คือทางเข้า เข้าทางจุดฝั่งนี้ แล้วก็จะทะลุเข้ามาในส่วน ของโพรงตรงจุดนี้ มาดูเลยครับ นี่ครับจะเป็นโพรง ลงไปด้านล่างก็ประมาณเจ็ดสิบแปดเมตรครับ
เออ
ดิ่งลงล่างเลยครับจากจุดนี้ลงไป
โอ้ ลึกมาก ไปเลยค่ะ ทางนี้จะมี คนพื้นที่นะคะนำทางกับน้องส้มๆไปเข้าถ้ำ ทางเข้าจุดที่สองของถ้ำคลังค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ลุง
เป็นกระดูก
คนพื้นที่คนที่ ค้นพบถ้ำคนแรก ของที่นี่นะคะ แนะนำสถานที่เที่ยวให้
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ครับนี่คือรอยเท้าสัตว์ที่ว่ารอยที่ชัดเจนที่สุดครับ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฝั่งนี้เป็นรอยที่ชัดเจนมากครับนี่กรงเล็บ เป็นกรงเล็บไปด้านหน้าสามเล็บ เดี๋ยวค่อยๆเดินมาฝั่งนี้ครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้ ที่เป็นหินปูนอยู่นี่ครับด้านล่างเนี่ยตรงนี้ครับ จะเป็นโครงกระดูกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโครงกระดูกสัตว์ทั้งนั้นเลยครับที่อยู่ในจุดนี้
เข้าออกจะเข้าออกเลย
เดี๋ยว ด้านบนเลยครับนี่คือ
ไม่ไทย
นี่ฝั่งนี้ครับจะลงเป็นหลอดกาแฟมา
อืม
เดี๋ยวมือกล้องต้องขึ้นไปด้านบนหน่อยครับ
ได้ต้องไปอยู่ข้างบนทางนี้จะเป็นทางเข้านะคะ
อ่ามือ
เดี๋ยวตอนนี้น้องส้มๆก็จะพาออกนอกถ้ำแล้วนะคะ ไปที่รีสอร์ทของเราซึ่งอยู่ใกล้ๆถ้ำคลังสองที่เราเดินเข้ามาตรงนี้นะคะ อันนี้คือในถ้ำนะคะ ทางนี้จะเป็นทาง ทางออกหรือทางขึ้น อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุด เดี๋ยวเราจะเดินทาง กลับรีสอร์ทกัน
ประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตร
ทาง รีสอร์ทก็ประมาณ
ร้อยสิบเมตร
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
นอนหลับก็ตื่นก่อนก็ลุกขึ้นมาเที่ยวได้ พบยังไงก็ระวังหัวด้วยนะครับด้านหน้า